สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพุธที่ 20 เดือน 1 นะคะ ตลาด tfex ในวันนี้ยังมีแรงวิ่งไม่เยอะนะคะ ก็มีกรอบระยะการวิ่งอยู่ประมาณ 12 จุดเหมือนเดิมเลยนะคะ จันทร์อังคารพุธเนี่ยวิ่งกันอยู่แค่ประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงท้ายตลาดเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่าเทรนในฝั่งขาลงนะคะใน time frame เล็ก อันนี้ต้องย้ำนะคะว่าเป็นใน time frame เล็ก เริ่มที่จะ confirm เป็นในฝั่งขาลงมากกว่า แต่ time frame ใหญ่ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปติดตามดูการวิเคราะห์กราฟกันค่ะว่า จังหวะในการเทรดการวางแผนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนทางด้านของฝั่งทองคำนะคะ ทองคำนี่สวนทางกับ tfex ก็คือเป็นลักษณะว่าเหมือนกับมีแรงขึ้นมานะวันนี้ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยังคงรอต่อไปนะคะว่ามันจะวิ่งไปถึงเป้าหมายที่เราตั้ง pending order รอเปิด sell เอาไว้หรือเปล่าค่ะ ติดตามดูกันนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ในช่วง 3 นาทีสุดท้ายของตลาด tfex ค่ะ 4:52 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในช่วงท้ายตลาดนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราไป confirm ก่อนค่ะว่า set50 Index ปิดไปที่เท่าไหร่ วันนี้ปิดแดงนะคะไปที่ 952.86 ก็ถ้าดูตามตรงนี้ลบไปไม่กี่จุด แต่เรามาดู tfex กันนะคะ tfex ตัวซีรีส์ H21 นี้นะคะ ตอนนี้ยังคงวิ่งอยู่ที่ 946.2 ก็คือประมาณ 946 แล้วกันนะคะ ก็ discount ก็คือต่ำกว่าตัว index เนี่ยอยู่โดยประมาณนะคะ เกือบเกือบ 7 จุดได้เลยนะ ประมาณ 6 จุดกว่าๆค่ะ ซึ่งถ้าเราดูแท่ง day นะตอนนี้นะคะ มันเห็นไหมคะว่ามันเป็นแท่งแดงแล้วก็คือขนาดไซส์ไม่ใหญ่มาก ระยะกรอบการวิ่งน่าจะพอๆกับ 2 วันที่ผ่านมาคือจันทร์อังคาร ก็ตีไปคร่าวๆน่าจะ 10 กว่าจุด คือตอนนี้ที่ยังไม่ได้ดู แต่ราคานะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตรง bottom ของมันก็คือเป็นราคาต่ำสุดของมันเลยจะเห็นนะคะว่าแท่งมันแบบกำลังแดงเต็มที่เลย มาดูนะคะว่าใน 60 นาทีซูมกันลงมาดูค่ะว่ารายละเอียดเป็นยังไง 7 แท่งของวันนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือแท่งแรกตอน 9:45 เป็นแท่งสีเขียวเล็กๆนี้นะคะ คือเปิดมาไม่ได้เปิด gap อยู่ในโซนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยออกยึกยักอยู่แถวแถวกรอบเดิมตรงนี้อยู่ไม่ไปไหนนะคะ ขึ้นไปทำ high ตอนเช้าเนี่ยช่วงเช้าเนี่ย high เขาอยู่แค่ที่ 957.3 นะคะ ก็คือจุดนี้ตอนช่วงราวๆแท่ง 10 โมงค่ะ เสร็จแล้วโดนกดกลับลงมานะคะ โลตรงนี้ที่ลงมาในช่วงเช้าเนี่ยนะคะอยู่ที่ 945.2 945.2 แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาณตอนนี้นะอยู่ที่ 945.7 ก็แสดงว่าเกือบๆจะถึงโลของวันนะยังไม่ถึงโลของวันดีค่ะ แต่ใกล้จะปิดละไม่รู้ว่าจะทะลุมาหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้ออกทรงก็ คือ ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลงมาพอลงมาเสร็จกรอบนิดเดียวเองนะถ้าดูระยะการวิ่งตรงนี้มันก็ประมาณ12จุดเท่านั้นค่ะเด้งขึ้นไปก็ไปเกือบๆที่ไฮเดิมแล้วโดนตบกลับลงมาอีกนะคะ ตบกลับลงมาคือมีการวิ่งในช่วงแท่งสุดท้ายอีกแล้วนะมาดูใน15นาทีดีกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้มัน1ชั่วโมงอาจจะดูดีเทลไม่ค่อยชัดว่าเอ๊ะมันวิ่งหลัง 4 โมงครึ่งที่ตัว Index ปิดไปแล้วหรือว่าวิ่งมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงตอน4โมงนะคะ ก็มาดูใน15นาทีกันนะคะตรงนี้เนี่ย15นาทีเราจะเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงนี้นะคะมันขึ้นไปอ่ะ ที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันติดแนว moving average เนาะแล้วก็โดนกดกลับลงมาค่ะมาที่อันนี้ที่มันลงมาเนี่ยมันเหมือนมาเจอกับแนวที่เปิดแก็บไปนะคะแล้วก็เลยมาเด้งแนวแถวๆนี้ขึ้นไปใหม่เนี่ยไปติดโซนเดิมเลยเห็นไหมคะไอแนวรับแนวต้านด้วย moving average ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมเนี่ยค่ะขึ้นมาไม่ได้ทะลุ high ของวันซึ่งเป็นแนวกับ moving average แล้วก็กลับลงมาใหม่คือเป็น sideway อย่างนี้เลยนะคะขึ้นมาเจอแนวนี้กลับลงมาตรงนี้พอขึ้นกลับไปใหม่ก็เจอแนวเดิมอันนี้เป็นแนวต้านในวันเลยนะก็คือ high ของวันอยู่ตรงนี้เขาผ่านไปไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ตีแนวต้านตรงนี้เราดูด้วย moving average ก็ใช้ได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะมันก็โดนกดกลับลงมา มาที่ราคาปิดตรงนี้แทบจะเป็นโลเดิมของวันโลตอนที่ตอนเช้าว่าเขาอยู่ตรงนี้นะคะก็แสดงว่า แนวรับแนวต้านในวันของวันนี้ยังใช้ได้มีขึ้นมาชน2รอบแนวรับก็2รอบเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ confirm ปิดแล้วนะคะ tfex confirm ปิดไปที่ 945.9 945.9 ก็ประมาณ 946 ประมาณเท่าเดิมนะคะก็ห่างกันอยู่ประมาณ6จุดกว่าๆเกือบๆ7จุด ทำให้เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เป็นยังไงก็อย่างที่บอกนะคะมันเกิดการ sideway ในกรอบเล็กๆมากเพราะว่าจาก 945.2 ไป 957.3 low กับ high ของวันเนี่ยคือ 12 จุดนะคะเกือบๆ12 จุดเลย ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันค่ะว่าทรงมันเป็นยังไงบ้าง ใน 15 นาทีนะคะเราก็จะเห็นว่า ยังเป็นเทรนลงอยู่ถ้าดูด้วย moving average นะคะไอราคาที่มันแลบขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายมันก็โดนกดกลับลงมา แล้วก็โดยเฉพาะในสวิงสุดท้ายเนี่ย โดนเส้น moving average กดอยู่ และถ้าเราเทียบกันเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น low ที่ต่ำกว่าใช่ไหมคะ ก็ดูว่าเป็นทรงที่สำหรับขา short นะคะ จะดูสวยสำหรับชุดนี้นะ เพราะว่า moving average มันโดนกดลงอยู่ เราซูมไปดูใน 5 นาทีหน่อยนะคะว่าเทรนใน 5 นาทีมันมีเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เพราะว่าเราจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของเทรนในแต่ละ time frame มานะคะ ใน 5 นาทีนี้นะคะ ชุดตอนเช้าเนี่ยจะเป็นชุดนี้ก่อนที่เด้งขึ้นมาใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ย moving average ยังเป็นตัดขึ้นอยู่ แล้วพอมันกดกลับลงมาค่ะ คราวนี้ moving average ก็กลับมาเป็นขาลงแล้ว พอมันขึ้นไปคราวนี้นะคะ ถึงแม้ราคาจะทะลุขึ้นไปเนี่ย แต่ moving average ยังไม่แรงพอที่จะขึ้นไปนะคะ ก็ยังเป็นเทรนลง สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ผ่าน high ของวันนี้เห็นไหมคะ แล้วก็โดนกดกลับลงมา ก็จะเห็นว่าเนี่ยลงมาตรงนี้นะคะ เท่ากับว่าใน 5 นาทีตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนลงนะคะ แล้วก็ 15 นาทีก็เป็นเทรนลงเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราก็มาดูต่อที่ใน 60 นาทีสินะคะ 60 นาทีตรงกลางนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า คือถึงแม้ moving average เนี่ย ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ คือมันเรียงตัวขึ้นนะคะ ยังไม่ตัดกลับลงมา แต่ว่าลักษณะของราคาตอนนี้เนี่ยนะคะ มันก็มีสัญญาณอ่อนแรงละกัน สัญญาณอ่อนแรงคือว่า มันโดนกดกลับมาในเส้นใต้เส้น moving average แล้วตอนนี้เริ่มหลุดมาอีกครั้งหนึ่ง มีชุดนี้ก่อนหน้านี้หลุดมาแล้วก็พยายามเด้งกลับไป แต่การกลับเข้าไปเหนือเส้น moving average ในชุดนี้นะคะ มันเด้งไม่แรงแล้วก็โดนกดกลับลงมาใหม่ ทีนี้ค่ะ ถ้ามันโดนกดกลับลงมาอีกแล้วหลุดโลนี้ที่แถวๆ 940 ที่มันเคยลงมาเมื่อวันก่อนนะคะ มันก็ น่าจะ ทำให้เห็นว่าขาลงเนี่ยเริ่ม ชัดเจนขึ้น คือมันน่าจะมีโอกาสที่จะดึงเทรนของ moving average ใน 60 เนี่ยลงมาตัดกลับเป็นขาลงได้นะคะ แต่ตอนนี้สำหรับเทรนใน 60 เนี่ยก็คือ มันอ่อนแรงแต่ว่า มันยังไม่ตัดลง เพราะฉะนั้นถ้าดูด้วย moving average ที่ก็ยังไม่บอกว่ามันเป็นเทรนลงนะคะ ส่วนใน day เนี่ยแน่นอนมันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ ไอการที่มันลงตรงนี้มันยังถือว่าน้อยมากๆนะคะ มันยังลงได้อีกเยอะใน day เพราะว่า คือมันขึ้นมาเยอะใช่ไหมคะ แล้วถึงแม้ตรงนี้เนี่ยจะเป็น divergence คือตรงนี้มันเกิด divergence ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะย่อ แต่ย่อถึงเท่าไหร่ ถึงแม้ย่อมาลึกๆเนี่ยจนถึงแถวแถวแนว 900 เนี่ย เรายังต้องบอกว่าสำหรับจี้นะด้วยระบบเนี่ยจี้ก็ยังต้องบอกว่ามันยังขึ้นอยู่ด้วยซ้ำถ้า moving average ตรงนี้ยังรับอยู่ เพราะว่าเทรนด์มันยังสวยงามอยู่นะคะ อันนี้คือสำหรับในเทรนด์ใหญ่ใน day แต่พอถ้าเรามาซูมใน time frame ที่มันเล็กเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคมันเริ่มกลับตัว เริ่มเป็นแบบมีสัญญาณลงแล้ว นะคะ ทีนี้ลักษณะจังหวะของการเทรดในวันนะคะ ถ้าเรามาดูใน time frame เล็ก อันนี้ก็ดูใน 15 นาที คือมันขึ้นมาเนี่ย ถ้าสำหรับขา short นะคะ มันก็คงจะต้องดูว่าจังหวะที่ติดแนว moving average เราก็ใช้แนวรับแนวต้านเหมือนเดิม คือดูว่าถ้ามันไปถึงแนวต้านไหน ในเคสของที่สมมติดูด้วย moving average พอมันถึง moving average มันมีสัญญาณกลับตัวก็เป็นจังหวะที่อาจจะเข้าได้ แต่เนื่องจากวันนี้กรอบการวิ่งมันค่อนข้างแคบนะคะ มันก็ลงมาแค่ประมาณ 10 กว่าจุด แล้วเราก็คงไม่ใช่ว่าจะไปเข้าจุดแบบไฮสูงสุด แล้วออกจุดต่ำสุดได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเก็บได้แค่ประมาณตีไปกลางๆ ก็ประมาณ 5 จุดอย่างเงี้ย 5.6 จุดก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้ตรงที่จังหวะ ที่มันลงมาแล้วขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นการปิด gap ตรงนี้ก็จริงนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นแนวของจี้เทรดเนี่ยคงจะไม่ได้เข้านะ ถึงแม้มันจะลงมาปิด gap แต่มันก็เหมือนกับเพิ่งลงมานิดเดียวเอง มันก็ยังแบบก้ำกึ่ง สรุปว่าเป็นจี้เนี่ยก็มองว่าตรงเนี้ย จะเข้าถ้าเป็นขา long นะจี้คงจะเข้ายาก คงจะแบบรอ short มากกว่า เพราะว่าใน time frame 5 นาทีจากที่เราดูมาเนี่ยเทรนด์มันก็เริ่มเป็นแบบขาลงแล้ว เพราะฉะนั้นใน time frame เล็กนะ ถ้าเป็นจี้เทรดเป็นแบบ เทรดสั้น day trade เนี่ยสำหรับวันนี้ก็น่าจะมองที่จะเป็นในชุดฝั่งขารอ short มากกว่า จังหวะที่ชัดเจนกว่านะคะ ถ้าไม่ได้เข้าชุดแรกในตอนเช้าเนี่ย ก็จะเป็นชุดนี้ค่ะ ที่มันขึ้นมาติดในชุดที่2เนี้ย เพราะว่ามันเห็นชัดว่ามันไม่ผ่าน swing high ในตอนเช้านะคะ แล้วก็มาติดแนว moving average ด้วยจริงๆ แท่งเนี้ย บางคนอาจจะเข้าได้ตั้งแต่ตอนที่มันเกิดแท่งแดงนี้แท่งแรก หรือว่าบางคนอาจจะรอแท่งที่2 ถ้ารอแท่งตรงนี้แดงอันนี้เกิด ต้นทุนมันก็จะมาต่ำตรงนี้หน่อยนะคะ ซึ่งแล้วก็มันมาวิ่งตอนช่วงท้ายตลาดก็ยังได้แบบน่าจะประมาณ 5 จุดเช่นเดียวกันค่ะ สรุปที่ว่าในวันนี้นะคะ ถ้าเทรดสั้นๆในวันนี้ก็มองว่าฝั่ง short น่าจะเทรดได้ง่ายกว่าฝั่ง long แล้วกันนะคะ เพราะว่าฝั่ง long เนี่ยใน time frame เล็กอะ่ะเนื่องจากมันเป็นเทรนลงแล้วไง มันกลับมาเป็นเทรนลงใน time frame เล็ก ถ้าเราไปหาจังหวะ long ใน time frame เล็กจี้ก็เลยมองว่ามันดูแบบสวนเทรนมากไปหน่อย มันเลยหาจังหวะไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame ใหญ่ ใน day อย่างเงี้ยที่จี้บอกว่าเมื่อตะกี้บอกว่าอ้าวมันเป็นเทรนขึ้นอยู่ชัดเจน ใช่ แต่ว่าถ้าเราดูตอนนี้ถ้าเราเทรดด้วย time frame day ก็มันเป็นเทรนขึ้นอยู่ก็จริง แต่ว่าตอนนี้มันย่ออยู่ เพราะฉะนั้น ในจังหวะที่มันย่อเราก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะมีสัญญาณกลับตัวที่แนวรับที่จุดไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะไปได้ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีนะคะ มันก็เป็นแท่งแดงแดงแดงมาตลอด ยังไม่มีสัญญาณที่มันกลับตัวชัดเจน แล้วมันก็ยังห่างแนวรับด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอระยะเวลาหน่อยนะคะสำหรับใครที่จะเทรดฝั่ง long ใน time frame day อันนี้คือแนวจี้นะ ส่วนใครที่มีระบบเทรดยังไงก็วางแผนเทรดตามระบบตัวเองได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็ไปเก็บราคาออปชั่นกันของวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าสตรีมมิ่งนะคะ ก็รายการซื้อขายยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม อันนี้เป็นออเดอร์ที่ตั้งรอ match เอาไว้นะคะ ก็จริงๆจากที่เห็นวิเคราะห์กราฟไปเมื่อสักครู่นี้ก็วิเคราะห์มาตลอดว่าจังหวะถ้าเป็น day trade เนี่ยควรมันมองว่าน่าจะเข้าตรงไหน แล้วทำไมไม่เห็นมีเทรดเลย อันนี้ก็มีเหตุผลอยู่นะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวแบบบางคนเพิ่งเข้ามาดูแล้ว เอ้าทำไมวิเคราะห์ว่าจะเทรดแบบนั้นแบบนี้ไม่เห็นจะเทรดเลย ก็ต้องบอกว่า เพราะว่าพอร์ตของจี้เนี่ยค่ะมี position หรือมีออเดอร์ที่เปิดมาแล้วเปิดสถานะ มากเต็มแล้วคือกระสุนน่ะหมดแล้วที่จะยิงนะคะสะสมมาเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ามันต่อเนื่องมาตั้งแต่จากในซีรีส์ Z นะคะที่เราสะสมมาทำให้พอมาซีรีส์นี้กระสุนมันค่อนข้างจะเต็ม max แล้วค่ะ แล้วก็เลยมันเป็นจังหวะที่เราก็ต้องรอ action ให้มันไปถึงโซนที่เราจะปิด หรือถ้ามันเปลี่ยนโซนไปจริงๆ เราอาจจะต้องเปิดอะไรใหม่ ซึ่งถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องวางแผนกันอีกทีนึง แต่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่ได้เทรดเพิ่มในวันนะคะ ก็คือเพราะแบบนี้เพราะกระสุนเรายิงไปแล้วเรียบร้อยมันหมดไปแล้ว แต่เพราะว่าเรายังไม่ได้เทรดเนี่ยรอจังหวะอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะนิ่งนอนใจ ในระหว่างที่เราดูกราฟไปเนี่ยเราก็ต้องฝึกดูไปด้วยว่าพฤติกรรมราคามันเกิดอะไรขึ้น แล้วจี้ก็ได้ ฝึกสังเกตดูว่า ถ้าเกิดว่าเราจะ day trade เนี่ยมันจะเป็นจังหวะไหนที่เราน่าจะเข้าด้วยแผนของเราด้วยระบบการเทรดของเรานะ ก็เลยเอามาแชร์กันนะคะ แต่นี้เผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวิเคราะห์ไปแล้วไม่เห็นจะเทรดเลย ก็เป็นด้วยสาเหตุนี้ อันนั้นคืออย่างแรกเลยนะ อันนั้นคือเป็นอย่างแรกก็คือมันเป็นเรื่องของการวางเงิน แล้วกระสุนหมดแล้วเราก็จะไม่ overtrade ไม่เพิ่มความเสี่ยงไปนะ หมดก็คือหมดเราก็ยืนั่งรอดูพฤติกรรมราคาติดตามราคาต่อไป ส่วนข้อ2เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากตอนนี้ที่ยังติดอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมคะ เวลาในการตื่นมาดูตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ที่ตื่นมาก็คือมันจะเป็นช่วงตลาดพักเที่ยงของไทยแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้เวลาที่มาดูเนี่ยมันไม่เหมาะที่มันจะ day trade เพราะว่า บางครั้งเราก็พลาดจังหวะไปแล้วนะคะ มันก็มาเจอจังหวะตอนช่วงที่มันเกิดไปแล้วอะไรแบบนี้บ้าง ก็เลยคิดว่ามันยังไม่ค่อยจะเหมาะสมกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ฝากเอาไว้เหมือนกันนะ ว่าเวลาที่ใครเลือกจะเทรดยังไงเลือก time frame ไหนอย่างนี้เนี่ยให้ดูไลฟ์สไตล์ของเราเป็นหลัก หรือว่าดูเวลาของเราเป็นหลักว่าเรามีเวลาที่จะมาดูกราฟมาเฝ้ากราฟเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะในอย่างที่รู้ตัวว่าเอ้ยบางทีเราตื่นมามันอาจจะพลาดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ day trade ไปเดี๋ยวมันก็ไม่เหมาะละกันนะคะ แต่ว่าเหตุผลหลักๆอย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็นเพราะจากในเรื่องการคุมความเสี่ยงมาไว้ก่อนค่ะ โอเค อธิบายซะยาวเลยมาเก็บราคาออปชันกันต่อดีกว่านะคะ Strike Price ของ ATM นะคะอยู่ที่ 950 นะคะวันนี้ก็ยังอยู่ที่ในระดับเดิม เพราะว่า 3 วันนี้นะจันทร์อังคารพุธในสัปดาห์นี้เนี่ยวิ่งก็คือเป็นกรอบแคบๆอยู่ 10 กว่าจุดเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูราคาของออปชันวันนี้ค่ะ จะเห็นว่า call option นะคะ แดงหมดเลยทั้งแผงนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะช่วงท้ายตลาดเนี่ยใน tfex นะคะมันมีแรงที่กดลงมาอีก ก็เลยทำให้ฝั่ง call เลยกลายเป็นพร้อมใจกันแดงค่ะ ส่วนทางด้านฝั่ง put เนี่ยก็ยังมีแบบ มีแซมแซมมาบ้างที่ไม่ตรงกันนะ แต่เราเก็บราคากันไว้ค่ะ เนี่ยจะมีตัวนี้ที่ลบนอกนั้นจะบวกนะคะ โอ้โห ตรง ฝั่ง Deep ของ Call Option Deep ITM นะ อันนี้เป็นพวก ITM ก็คือแบบมีมูลค่าเยอะๆแล้วเนี่ย ไม่มีการซื้อขายเลยนะคะ มันก็ค่อนข้างแพงอยู่ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็ไป กันที่ portfolio เหมือนเดิมนะคะ ไปติดตามกำไรขาดทุนของพอร์ตกันค่ะ มาดูการกำไรขาดทุนของออปชันที่อยู่ในพอร์ตกันนะคะ ก็พวกนี้ call option ถึงแม้วันนี้จะแดงจากที่เราดูในตารางเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ แต่ว่า option ที่เราซื้อมาก็ยังพอมีกำไรอยู่เห็นไหมคะ เห็นไหมเพราะว่ามันเปิดมาคือมันมีกำไรมามากๆแล้วไง มันเคยกำไรไปถึงเกือบ 100% นะ แต่ตอนนี้ก็ลดลดลดลงมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น call option เหมือนกันนะ แต่ว่าติดลบเพราะว่า strike price มันห่างนะคะ เนี่ยถ้าเราเทียบ strike price จะเห็นค่ะ ตัวนี้ strike price ที่ 925 ตัวนี้ที่ 1050 ห่างกันตั้ง100กว่าจุดอะนะคะ แต่ห่างกัน100กว่าจุดมันก็เลยทำให้ตัวนี้ยังขาดทุน ซึ่งขาดทุน 55% เดี๋ยวดูนะ ถ้ามันขาดทุนไปเยอะๆนะคะ มันจะไม่เกิน 100% ค่ะ ขาดทุนมากที่สุด 100% นะสำหรับ long option ค่ะ ทางด้านตัวล่างสุดนี้เป็น put option ตัวนี้เป็นตัวเก็งกำไร ถ้าเกิดว่าตัวนี้เดี๋ยวมีกำไรนะคะ จะได้ปิดให้เห็นกันค่ะว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ ลุ้นต่อให้มันลงต่อนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันไปค่ะ ส่วนตัวบนสุดนี้เป็นฟิวเจอร์ที่สะสมมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ดูกันว่า โหจะได้เริ่มปลดเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันไปนะคะ มาต่อกันที่พอร์ตทองคำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทองคำเนี่ยออก sideway อันนี้นะคะเป็นกรอบของเมื่อวานวิ่งไม่เยอะ แต่พอมาวันนี้ค่ะ วันนี้เริ่มมีการขึ้นต่อนะคะ และขึ้นมาเนี่ยมาถึงตรงแถวแถว สักครู่นะคะ นี่ มาทำ high นะคะของวันนี้นะ ตอนนี้อยู่ที่ 1857 เหรียญนะคะ โดยประมาณ ซึ่งไอ้1857อะถ้าเราดูดีๆนะคะ มันก็คือ high ตรงก้อนนี้เห็นไหมคะ ก้อนนี้ก้อนนี้นะคะ ถ้าเราดูใน H1 ก็จะเห็นตรงนี้ค่ะ แล้วมันเด้งขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนกับย่ออยู่ ไม่รู้ว่าจะย่อไปถึงไหนนะคะ มันจะย่อลงมาถึงตรงนี้หรือเปล่า เราก็ยังแบบ ตอนแรกคิดว่าถ้ามันขึ้นมาถึงถ้ามาดูใน H4 นะขึ้นมาถึงซัก high ของ week เนี่ยจะเปิด อาจจะเปิด short เปิด sell เข้ามาหน่อยเพราะว่าไม่ได้เก็บ cash flow มาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะรอว่าจริงๆรอให้มันทะลุกรอบ week นี้ไปแต่มันก็ยังไม่ทะลุสักทีนะคะ แต่ตอนนี้ มันเหมือนกับมันจะติด ไอแนว moving average นี้แล้วจะย่อหรือเปล่านะคะ ซึ่งเนี่ยมันก็คือเป็นก้อนตรงนี้สวิงนี้ใช่ไหมคะ กำลังคิดว่าจะเปิดหรือเปล่าเปิดดีหรือเปล่านะมันจะย่อก่อนไหมเพราะว่าถ้าเกิดคือถ้าจี้เปิดตรงนี้มันคงจะเป็นการเก็บระยะสั้นๆจี้คิดว่านะถ้าเปิดตรงนี้นะคะ คงคิดว่าจะมา TP มาเป้าหมายอยู่ที่แถวๆ1846เท่านั้นเองค่ะ1846กับ1852ตรงนี้ก็ได้ประมาณ6เหรียญเท่านั้น แต่จี้ก็คิดว่า ยังไม่อยากจะเปิดคือจริงๆ ถ้าเปิดเนี่ย คือคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะให้มันมาถึงตรงแถวๆ high ของ week นี้ก่อนนะคะถึงจะเปิด เพราะว่าจริงๆไอ้ตัวที่ตั้ง pending เปิดไว้คือแถวๆนี้แถวๆ1880นะคะแต่มันยังมาไม่ถึงสักทีคิดว่าถ้ามันขึ้นมาถึงไอ้ตรง high week นี้เสร็จแล้วมันเจอมีย่อหน่อยก็อาจจะตัดสินใจเปิดไปก่อนค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวกลัวเปิดไปเสร็จโอ้โหคราวนี้มันดีดขึ้นมาเพราะว่าเราก็รอมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่ที่ดูว่ามันเกิด divergence แล้วมันก็กลับขึ้นมา มองว่ามันน่าจะขึ้นมาถึง high ของ week ได้ตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวอดทนรออีกสักหน่อยค่ะ เรามาดูนะคะว่าจากใน day เนี่ยก็เห็นว่า แท่งที่มันเกิดเขียวในวันจันทร์พอมาวันอังคารวันอังคารนี่เล็กๆก็เป็นเขียวอยู่ตอนนี้วันพุธนะคะจะมีการมีแรงดีดขึ้นไปอีกไหมซึ่งถ้ามันขึ้นไปนะจี้ก็ยังมองว่าอย่างที่บอกค่ะถ้ามันเบรกแนว week มาได้เนี่ย แถวๆไอ้ตรง1880 1890เนี่ยก็ยังน่าจะติดอยู่นะมันไม่น่าจะไปขึ้นไปสูงถึงได้มากมายหรือถ้ามันสูงมาจริงๆมากๆนะคะมีแรงแบบทะลุพรวดมาเนี่ยก็แถวๆ19ไม่น่าจะเกิน 1,900 อันนี้คือสิ่งที่จี้มองเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวดูกันไว้ค่ะว่าทองคำจะเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะสำหรับบันทึกการเทรดในวันนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนนะคะ ในส่วนของ tfex เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นกรอบการวิ่ง10กว่าจุด10กว่าจุดมาหลายวันแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันทำท่าเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะออกชัดเจนว่าเฮ้ยมันอยากจะลงแล้วก็ในเทรนด์ของ time frame เล็กเนี่ยมันดูจะลงมากกว่าก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะในช่วง2วันที่เหลือพฤหัสกับศุกร์ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะลงจริงไหมนะคะ ในส่วนของทางด้านทองคำเนี่ยก็ยังลุ้นนะคะในฝั่งตรงกันข้ามคืออยากให้มันขึ้นไปก่อนแล้วจะได้รอเปิด sell เข้ามาค่ะ โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ